มีคนถามต่อว่าต่อไปบ้านกุศลาในภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นสมบัติของแผ่นดินไหม ถ้าบางคนไม่มีฐานะไม่มีเงินเขาจะมีสิทธิ์ในการทำบุญได้ไหม
เอางี้แล้วกันบุญอะไรที่มาปะทะตรงหน้าเราตั้งอารมณ์ที่จะทำเสมอนะถ้าท่านไม่ทำบุญเก่าท่านจะหมด
คำว่าโมทนาสาธุกับคำว่าสาธุอาจารย์ว่าต่างกันไหม
ถ้าเกิดว่าเรามองตามหลักภาษามันมีความต่างแต่ว่ามันก็เหมือนคำคุ้นเคยที่เราใช้วันหลังจะพูดภาษาไทยก็ได้นะถ้าพอใครก็มาบอกบุญเราก็ยินดีด้วยที่คุณได้ทำความดีไป
ในส่วนของบางคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้พระอนาคามีท่านเป็นใครหรือท่านมีอารมณ์แบบไหน
ถ้าเป็นพระอนาคามีน้ำกามจะเหือดแห้งเคยมีการทดลองก็ให้กินไวอากาแล้วก็มีการเล้าลมปรากฏว่าองคชาตไม่แข็งตัวแล้วเพราะจิตของพระอนาคามีเนี่ยอยู่เหนือกายไปแล้ว